สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอกาส Jedaeng โทรหาคุณกัญญาเพิ่นส่งหวยมาให้ยังบ่ฮู้ว่าเป็นหวยหยังเด่นบนตัวเดียวล่างตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ Jedaeng สิโทรไปถามเพิ่นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Jedaeng ด้วย <laughs> ให้ Jedaeng ด้วย แล้วก็ฝากครีมเลยด้วยค่ะครีมหน้าสวยหน้าใสนะ night cream day cream พร้อมสบู่ Jedaeng ก็จะเบลอๆเนี่ยนะคะช่วงนี้บ่สบาย แล้วก็อันนี้ลดฝ้าค่ะลดฝ้า แล้วก็ night cream day cream ทากลางคืน เก็บผิวมันจะได้เปล่งปลั่งแล้วก็ไร้ริ้วรอยชะลอริ้วรอยเนาะค่ะตัวนี้เนาะรับรองว่าได้ผลในกระปุกที่2เลยค่ะใช้ไปเรื่อยๆหน้าท่านจะเด็กลงเด็กลงแล้วก็นี่ครีม กลางวัน day cream ปรับสภาพผิวหนาให้เฮ้ากระจ่างใสแล้วก็ ผิวอิ่มน้ำผิวอุ้มน้ำทาครีมทาแป้งอะไรลงไปมันก็จะสวยค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาไปโทรไปหาคุณกัญญาเว้ามากถ้าสนใจก็เบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็ทักไลน์มาเลยค่ะ พรุ่งนี้วันเกิดเดือนสกาววันที่27นะคะวันที่27เป็นวันเกิดเดือนสกาวโปรเขา อยู่ที่1250นะคะมีโปรค่ะ มีโปรวันเกิดเดือนสกาวภายในวันที่31เนาะค่ะเนาะ อ้าวกรกฎาใช่ใช่เดือนสกาวเกิดกรกฎาเดี๋ยวจะไปหาซื้อของขวัญให้เขาได้ยังดีเนาะ <laughs> เอาแต่ผู้ชมไปหาคุณกัญญาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณกัญญา หวยเปลี่ยนแปลงเหรือคะสองตัวบนสองตัวล่าง
ที่ว่าจะจับให้มันเป็นสูตรใหม่นะเจ๊ที่ว่าจะจับให้ว่าเด่นตัวเดียวอะเนาะ คืออยากจะให้เด่นตัวเดียวล่างบนอย่างเงี้ยเจ๊
อืม ค่ะ
ตอนนี้เราก็จริงๆแล้วก็ไม่ก็อยากจะให้สูตรเก่าไปก่อนสูตรใหม่นี้อยากจะให้เจ๊ลองพิจารณาดูอะเนาะ
สูตรใหม่ใช่ไหมคะ
ว่ามันยังไง
สูตรใหม่
นี่ค่ะสูตรใหม่ที่ทำมาเนี่ยได้เราเอาตัวเดียวไงคะเด่นตัวเดียวก็คือ
ตัวเดียวเด่นเด่นตัวเดียวเนาะ
ข้างบนเนี้ยค่ะข้างบนอย่างเงี้ยเราไปเอาเจ็ดก็คือเจ็ดตัวเดียวอย่างข้างล่างนี้แปดแล้วก็จับแปดตัวเดียวมันก็ได้อย่างที่
อืม
นี่ไลน์ไปให้ดู
แล้วค่อยไป
เปล่าค่ะ
ดูกันกับสูตรเก่าเนาะ
ค่ะ เอาสูตรใหม่เนี่ยนะเจ๊มัน พอมาทำเข้าจริงๆมันเด่นศูนย์นะคะเจ๊
อืม
ศูนย์เนี่ยเราก็เลยมาจับศูนย์เอ๊ะที่ไลน์ไปให้ดูมันชุดนี้หรือเปล่าคะเจ๊ลองดูสิ
ไม่ เด่นเด่นเด่นบนเจ็ดค่ะเด่นบนเจ็ด
คะ ที่มี37 47 57หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ037 047 057เนาะใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็มาแต่ว่ามาทำจริงๆแล้ว อยากจะให้ศูนย์มันอยู่หลักสิบที่ขีดเส้นใต้ไปให้เนี่ยคือเน้นนะคะเจ๊
อ๋อ02 07 0
อยากจะเน้น 307 407 507เนี่ยตัวนี้คือตัวเน้นที่คิดในใจนะคะเนี่ยนะคะ
อ๋อ
คือศูนย์ตอนแรกก็เอาศูนย์ไว้หลักร้อยตอนนี้มันคิดว่าศูนย์อยู่หลักสิบมากกว่า ก็เอา 037ที่จริงมันอันเดียวกันนะคะเนี่ยสี่หกตัวเนี่ยมันอันเดียวกันนะคะเจ๊แต่ว่า
อืม ค่ะ ใช่ใช่
ค่ะค่ะค่ะ
เราก็จับ37
ร้อย
0 47 57แล้วก็07แค่นี้เนาะสี่ตัวเนาะ
ค่ะค่ะใช่
อ๋อ
07เนี่ยแน่นอนที่สุดอย่าไปเอา70นะคะ70มันดับนะคะเจ๊เอา 70 เอา 07 เพราะว่าถ้าศูนย์ถ้า70มันจะดับคู่
อ๋อค่ะเจ็ด ค่ะ 70 ดับ
ดับคู่
อืมค่ะ
คือเป็นคู่ดับของนั้นเอาแค่07อย่างที่จับไปให้เนี่ย 307 407 507นะคะเจ๊เนี่ยเอา7เอา 07เลย
เอาแค่ 07นะคะ อืม ค่ะ
ถ้าจะเป็นตัวโต๊ะตัวเต็งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาใครชอบอะไรก็แล้วแต่ใส่ไปใน07เนี่ยเจ๊
อืมค่ะ
มันเด่น07งวดนี้ค่ะถ้าศูนย์มา7 7มาแน่ๆนะคะ07
37 47แล้วก็57นะคะ
57 ค่ะอันนี้น่าจะเป็น
ห้านี้จะมาไหมนะ
คู่โต๊ดคู่โต๊ดน่าจะได้สักชุดหนึ่งค่ะอาจจะเป็น47กับ57เนี่ยค่ะเจ๊
รวมกับชุดเก่าไหมนี่โต๊ดโต๊ดกับชุดเก่ายังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ย
คู่โต๊ด ชุดเก่าอยู่ชุดเก่าอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวหาก่อน
<laughs> สามตัว
อ๋อชุดเก่ามันมีอย่างนี้นะคะเจ๊มันมี3กับ4เนาะ3 กับ 4นะคะชุดเก่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มันมี63 64 61 62 73 74 71 72ค่ะเนี่ยมันมีเนี่ย
ใช่ ใช่แปดตัวบนแปดตัวล่างแปดตัวเลย
มันก็เข้าอยู่เป็นคู่โต๊ด37 47เหมือนกันมีค่ะเจ๊แต่ว่ามันจะกลับตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จะกลับตัว37 47แล้วก็อันนี้เน้น7นะฮะก็เลยไม่มี6นะคะเจ๊
อืม อืม
ก็มี7คือเน้น7ก็มีเนี่ย307 407 507ที่เป็นตัวเน้นเป็นตัวชอบ ที่เป็นสูตรใหม่ที่ทำเจ๊ลองดูว่า
อืมค่ะ
ถ้า FC สนใจว่าถ้าเขาได้7กับ0เนี่ยเล่น3ชุดเนี่ยมันน่า จะดีกว่านะคะเจ๊เนาะ
อืม307
เนี่ย
407นี่คือตัวเด่นเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะตัวเด่นแล้วก็07ด้วยนะคะเจ๊
แล้วก็507
07นี่มันก็มาเข้ากับ3เนี่ยมันมี037 407 507แต่มันจะเป็นโต๊ะหรือเปล่าแค่นั้นเองเจ๊เนี่ย
อืมค่ะก็เลยกลับไปในตัวเลยนะ
37 47 ที่จะเด่น
ก็เลยกลับไปในตัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้มาทำแล้วเราทำได้มั่นใจว่า0อยู่หลักสิบเราก็เลยจับเป็นว่า307
ค่ะ
407 507มันก็เข้ากับ37 47 57นี่แหละค่ะเจ๊
อืมค่ะ
นะคะสูตรเก่าก็มีรู้สึกจะมี74ก่อนนะ73กับ74นะคะเจ๊71 72ถ้ามี7นะคะ 73 74มันก็เข้ามันก็ได้73กับ 74นะคะเจ๊แต่มี7ไม่มี75แค่นั้นเองนะคะถ้าจะเอา0เนี่ยเอา0
อืม อืม
0 0มั่นใจ0มันมากอ่ะ ก็อยากจะให้เล่น3ชุดเนี่ย
อืม
ไม่ต้องเล่นชุดข้างบนนี่ก็ได้นะ3 037เนี่ยไปเอาชุดที่ขีดใต้ไว้นะคะเนี่ย
อืม
เพราะว่า0จะอยู่หลักสิบ7จะอยู่หลักหน่วยเนี่ยค่ะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลักร้อยมันเป็นศูนย์มันคงไม่ใช่อ่ะเอาศูนย์ไว้หลักสิบ
อืมเอาศูนย์ไว้หลักสิบนะงวดนี้นะ
นะคะถ้าชอบศูนย์ค่ะถ้าชอบ ค่ะ
จะอยู่ท้ายก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ต้องเป็นหลักสิบ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ก็แสดงว่าเด่นบนนี่ก็คือ7กับ0เลยเนาะ
ค่ะ7กับ0เลยค่ะ7กับ0เลยยังว่าอยากจะให้จับตัวเองจะจับเป็นคู่โต๊ดไอ้13ตัวต้องไปไอ้19ตัวเนี่ย
อืม อืม
701 70อะไรพวกนี้ค่ะเจ๊
อันนี้คือสูตรหนึ่งเนาะอันนั้นคือสูตรนั้นสูตรนั้น
ค่ะสูตร อันนี้สูตรใหม่เลยนะคะเจ๊เนี่ยสูตรใหม่ถ้าสูตรนี้เข้านะต่อไปก็จะเอาสูตรนี้นะคะเจ๊เพราะว่ามันจะน้อยตัวดูดีกว่า
สูตร อืมก็เอาทั้งสองสูตรเลย <laughs> มาดูไว้เป็นแนวทางว่ามันจะเข้ากันไหมงวดนี้งวดไหน
มัน แต่ว่าก็ให้เขาให้ FC เลือกก็ได้เนาะบางที FC เขาชอบ
ใช่ค่ะ
อย่างชอบ7เนี่ยเลือกชุดนี้ชุดที่ส่งไปใหม่เนี่ยนะ ก็ชอบ7นะฮะ
ค่ะ
มันมี3ตัวไม่ได้ทำโครงสร้างไปให้เจ๊ดูเจ๊ทำเองก็ได้นะเดี๋ยวเจ๊บอกเขียนให้เจ๊ลองขีดเองก็ได้เนี่ยฮะ0กับ 7มาแน่นอนนะคะเจ๊
ค่ะ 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 คือมีหกตัวนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ0กับ7เนี่ย มาเนี่ยจริงๆแล้ว6กับ7ที่เป็นสูตรที่จับไปให้ทีแรกเลยอ่ะจับ6กับ7แล้วก็เอา3กับ4มายิงนะคะเจ๊3กับ 4มายิงนี่เป็นสูตรเก่าตอนนี้เรามาทำได้3
อืม ค่ะ
4 5นี่สูตรใหม่แล้วก็มายิงกับ6 6 7 0เนี่ยที่ทำไป
อื ม
เจ๊ก็เนี่ยลองจับให้จับมันก็จับไปได้อย่างเงี้ยค่ะเจ๊เนี่ย
อืม
307 407 507ถ้าเรามี7นะคะกับ0เนี่ยก็เอา3
นี่
4 5ใส่แค่นั้นเองค่ะ
นี่คือจับออกมาแล้ว307 407 507ตัวคือตัวเด่นเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวเด่นเนี่ยตัวเด่นในสูตรใหม่
07 คือตัวเด่นเลยนะคะ 07คือตัวเด่นเลย
ค่ะ เด่นในสูตรใหม่เนี่ยที่จริงข้างล่างนะคะเจ๊
ค่ะ ฮะ
7กับ8เนี่ยมั่นใจมากข้างล่างเนี่ยเราให้ที่ให้ไป7กับ8เนาะเจ๊เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
แต่นี้อันนี้เป็นข้างบนใช่ไหมคะ
8 เนาะ ตอนนี้
นี่บนนะ
ค่ะ
นี่บนนะ เนาะ
อันนั้นอันนี้ล่างนะคะ8เนี่ยเด่น8นี่คือล่างค่ะเจ๊เนาะ
จ้ะจ้ะ ล่างนี้แปด
เด่น8 ล่างมันก็มีไปหลายตัวเหมือนกันงวดอันเก่าอ่ะแต่ว่าจะเน้นให้83นะคะเจ๊73กับ83นะคะลองนั่นดู
ค่ะ ค่ะ งวดนี้นะ
ในนั้นมันมี แค่นั้นสอง
มีค่ะตัวเด่น73 83เลยตัวนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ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 เนี่ยค่ะเจ๊
ค่ะค่ะ
เด่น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 
งวดนี้ งวดนี้มาให้เด่นแปดแล้วก็82 83ใช่ไหมคะ
ค่ะอันใหม่นะคะนี่อันใหม่นะคะเจ๊หมายถึงเอาตัวเดียวหมายถึงว่าเราจะเล่น
ใช่ใช่สูตรใหม่
<laughs> เราจะเอาเด่นล่างตัวหนึ่งเด่นละเด่นบนตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเราไม่เอาสองตัวแล้วก็คืออันนี้จับได้อย่างนี้ค่ะเด่นล่างก็คือ8นะงวดเนี้ย
คือ 83 84 86ใช่ไหมคะ84
ค่ะ
85
ตอนนี้ เน้น83กับ73นะคะแล้วก็85แค่นั้นเอง
73ใช่ไหมคะ
ค่ะ 83นี่เน้นมากเจ๊83เนี่ยเน้นมากนะคะ
อืมเน้นมาก
73 กับ 83เนี่ยเน้นมากแต่85นี่ก็เป็นตัวรองไปแต่จริงๆก็ไม่เน้นเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
แต่มันมีในกลุ่มไงฮะมันมีกลุ่มหลายตัวเงี้ยเราก็จับ
884แล้วคะ 84
ตัวไหนมาก
84 แล้วคะ84มาไหม
คะ มาได้ค่ะเจ๊3 4 5เนี่ยมาได้อะแล้วที่จับมาเนี่ย
ก็เห็นเขียนมาให้อยู่นะคะ เนาะเห็นเขียนมาให้อยู่
ค่ะค่ะค่ะ3 4 5นี่มาค่ะเจ๊83 84 85นี่เน้น แต่2นี่ไม่ค่อยเน้นนะคะ
ค่ะเนาะ
83 84 85ตอนนี้เราเน้น8เราไม่คิดกับ7นะฮะถ้าเรา7เนี่ยจะมี73เราตัดไปเลยก็ได้73เพราะเราทำ8ไปให้แล้ว ไม่ต้องเอา73นะคะเจ๊อันเนี้ยสูตร8เนี่ย
อืม
ก็มี82 83 84 85แค่นั้นเอง
สูตรนี้
ค่ะอันนี้มันเป็นสูตรใหม่เจ๊ก็ลองแค่ลองดูก่อนก็ได้เจ๊อาจจะไม่ลงคลิปหรือว่า เนาะแต่ก็เสียดายนะถ้ามันมา0เนี่ย 307 407
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก็มาเพิ่ม 87นะเอ้ยก็มาเพิ่ม73เนาะที่เขียนมาให้ไม่มี73เนาะ
507
มาเพิ่ม 73
ค่ะค่ะค่ะ73นี่มันไปอยู่สูตรเก่าที่8กับ7ไงเจ๊มีไหม
ใช่ชอบมากเลย37 38 47 18นี่ชอบมากซื้อไว้
อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะค่ะค่ะเจ๊แต่สูตรใหม่มัน7กับ8
ซื้อไว้เยอะมาก มันก็ตรงกันนะ ใช่ข้างล่างนี่8ข้างบนนี่7ใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้หมายถึงว่าเราทำสูตรเด่นตัวเดียวไงเจ๊เนี่ย
อ๋อเด่นตัวเดียว
จะ ลองทำว่าเด่นตัวเดียวดูว่าเราจะทำ
อ๋อถ้าเด่น อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเด่นตัวเดียวเราก็ไปเอาสูตรที่เด่น3กับ4มาก็ใส่37 47เลยนะ
ค่ะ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 เด่น
37 47 ก็คือตัวเด่นนะแต่คุณกัญญามาเด่น07ใช่ไหมแต่พวกนี้ก็เป็นรองน่ะนะ
ตัวเดียว ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าศูนย์มันเด่นมากก็เลยต้องจับ
รองได้ อ๋
307 407 507ไปนะคะ
อศูนย์เด่นมาก อ้าวศูนย์เด่นมากเจ๊แดงคิดว่าน่าจะ3040นะ อ่า
ค่ะใช่เจ๊30แต่3040นี่มัน มาได้ค่ะเจ๊แต่ว่ามันจับแล้ว0กับ7เนี่ยมันมาเด่นมากเราก็เลยต้องเอาพวกนี้มาเป็นหลักร้อย307
อืมนี่
407 507อย่างเงี้ยค่ะเจ๊
สี่เขาบอกว่าอยู่หลักร้อยแน่นอน อ่า
4 4เนี่ยมั่นใจหลักร้อยค่ะเจ๊ใช่จริงๆเลย
ค่ะ
เนี่ยเน้นที่สุดที่ตัวเองซื้ออยู่ตอนเนี้ยลอตเตอรี่มั่งอะไรมั่งก็ซื้อ407เนี่ยมากที่สุดเลย407
อืม
แต่เขาให้4กับ5มานะคะตัวหนึ่งเนี่ยในสูตรเขาน่ะ4กับ5แต่ว่า3นี่มันดับแต่เราก็ทิ้งไม่ได้แล้วก็ติดน้อยหน่อยก็ได้เจ๊แต่3นี้มันดับแต่ว่าเราทำได้3กับ4ไงคะเจ๊ตอนแรกอะนะ
อืม ค่ะ
3กับ4เราก็ต้องยิง307 407 507เนี่ย ตอนหลังเรามาทำเอาอีกสูตรหนึ่งมันชน4กับ5
อืม
3 4 5มาตัวเราก็เลยต้องเรียง3 4 5
อืม
หลักร้อย4หลักร้อย5หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ๊
ค่ะ
30แต่07เนี่ยเจ๊มัน <laughs> มันน่าจะติดน่ะมันน่าจะติดเนาะ
ค่ะ
307เนี่ย ชอบมากเลย
อันนี้ ข้างล่างก็ 83 73ก็เล่นง่ายนะข้างบนก็ติดสาม
แล้วก็เป็น
อ่า
ค่ะค่ะ
ถึงว่าเล่น3747ไว้แล้วก็8373ไว้นะ
ค่ะ
บนล่างได้เลยเนาะ
ค่ะ 83นี่ซื้อเยอะเลยเจ๊เนี่ยซื้อไว้เยอะลอตเตอรี่นะคะ
ใช่ใช่โอ้ย
ลอตเตอรี่ไว้เยอะเลยหลายใบ
แต่ เยอะเหมือนกันค่ะ เยอะเหมือนกัน
<laughs> แต่ออกมาก็โอเคเลย
ถ้าออกมาก็ได้หลายแสนเนี่ย เป็นตัวเด่นเลย
<laughs>
ค่ะ
โอ้เจ๊ชอบเลยใช่ไหมคะเนี่ยตัวเนี้ยชอบหลายเลยชอบหลาย
ใช่ต้องเอามาประกบกัน เอามาประกบกัน
ค่ะค่ะ
หลายเจ้าหลายอาจารย์วิเคราะห์แล้วก็น่าจะมา38
ใช่
83 เนาะ
ถ้าสมมติว่าเจ๊ยังคิดว่าอันเก่าย้ายได้อยู่ก็อันใหม่เนี้ยเอาเราไว้ลองงวดต่อไปก็ได้ค่ะเจ๊เนาะยังไงก็ตามแต่เจ๊
38 37 อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน ก็เอาลงให้ FC
พิจารณาก็แล้วกัน
ก็ลงให้ FC พิจารณาถ้าถูกมาเขาก็จะว่า
อ๋อ
ทำไมถูกแต่เจ๊แดงคนอื่นไม่ถูก
เนาะ
มันมีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวให้เขาพิจารณาเอานะเจ๊เนาะว่าเขาชอบตัวไหนยังไงเนาะ
ใช่ ใช่เหมือนเรานี่แหละเราก็จับอาจารย์โน้นมาปะทะอาจารย์นี้ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นอ๋อใช่ไหมล่ะ
ก็ ค่ะค่ะค่ะตรง <laughs> ตรงใจตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่
คือทำสูตรนี้นะเจ๊ถ้าทำสูตรใหม่เนี่ย ติดนะอุ้ยทำง่ายมากมันมีไม่กี่ตัวด้วยนะคะเจ๊
ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วจับง่ายมากเลย
เอ้า 49 39เหรอคุณกัญญา
อันนี้ถ้าทำคะ
4939มันน่าจะมาผ่าไหม ฮะ
บนหรือล่างคะ
ทั้งล่างทั้งบนนั่นแหละน่าจะมาไหม39 49
39 49มันไม่ติดถึง9เลยค่ะเจ๊ถ้าเป็น 8มันติดนะคะ38
ค่ะ
48นี่ยังติดกว่า 9ค่ะ
งั้นก็เล่นศูนย์เล่นศูนย์ข้างบนเล่นล่างกับเจ็ดกับแปดเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่มันก็มา 07บนอยู่ดีอ้าวจับไปเลย08คนก็มีเยอะนะมีหลายอาจารย์ที่ให้อยู่
ใช่ค่ะ มีไหมคะมีไหมคะถ้า 08เป็นอีกแต้มหนึ่งก็ได้ค่ะเจ๊โอเคอยู่
ค่ะมี นะ
08อ่ะ ห้าสวย08ก็สวยค่ะ
ก็มีหลายอาจารย์แต่
ก็เป็น ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นแค่408นะคะ4มันต้องอยู่หลักร้อยอ่ะแต่ข้างล่างก็ยังคิดไม่ได้อยู่ดีอะค่ะเจ๊แต่ว่ามาจับสูตรใหม่นี่มันได้8นะคะเจ๊อันนี้สูตรใหม่นี่ก็บอกว่าต้องพิจารณาดูแต่มันหนีกันไม่กี่ตัวเองนะเจ๊เนาะมันก็มี7 กับ8ละ
ใช่ อืม ยังไงถ้า 37ถ้า37 38 47 48มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่าอ่านเอา <laughs> อ่าน
เนาะ
อ่านใส่หวยเราเลยที่มันจะถูก
อันนี้
นะ
ก็แบบว่าเราอยากจะลองอันนี้7กับ8ถ้าเราให้แม่น7เด่นบนตัวเดียวเนี่ยมันจะได้นะอีกไงเจ๊ถ้าใครสายเด่นเนี่ยสายเขาเรียกบางคนก็ชอบเด่นเนาะเด่นบนเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่คนเยอะเด่นเป็นล้านล้านลอยเป็นแสนแสนล้านล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะลองทำตรงนี้ดูค่ะเจ๊ว่าเจ๊ จะให้พระหัตถ์ลงบ้างก็ได้ถ้า
ค่ะ
FC พระหัตถ์ชอบรูดชอบรูดชอบวิ่งเนี่ย
เลข
อันนี้เขาเรียกสายวิ่งสายรูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ๊เนี่ย
เลขลอยเออทางเหนือเขาเรียกเลขลอยบางคนก็ทางใต้ก็เรียกหวยขยัน
เนี่ย
หวยขยันคือหวยวิ่ง
<laughs> วิ่ง วิ่งไม่ขยันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าคนมีเงินเยอะๆเขาก็ชอบนะเจ๊นะเขาชอบนะเขาลอยตัวเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชอบแต่ว่าเราต้องทำให้มั่นใจซะก่อนว่าเออตัวเนี้ย
ใช่คนทาง ใช่ ใช่
สูตรแน่นสูตรตัวเดียวแม่นๆเนี่ย มันก็
อืม
มันก็จะดังได้นะเจ๊เนาะมันก็จะเด่นได้ดังได้อะ
ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะถามพระหันให้ว่าเขาจะลงไหมถ้าเขาไม่ลงเขาก็คงเกรงใจแม่แหละ
โอ้ใช่ก็เกรงใจอันนี้
<laughs> แต่ ถามเขาก่อน
ก็ยังบอกว่าเออเราไม่ได้ไม่อะไรใครเลยนะบอกว่าให้เจ๊พิจารณาว่าเจ๊จะลงใน
ใช่
FC ของเรามันมีอยู่แล้วเนาะเจ๊เนาะสายรูดสายวิ่งเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมเขาชอบเราก็บอกว่าเออเนี่ยนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เดี๋ยวจะแนะนำพระหัตถ์ให้โทรหามั่ง
ไอ้
ส่วนเขาจะเอาไม่เอา
เออ
<laughs> แล้วแต่ส่วนมากเขาก็
ยังคิดอยู่ว่าเอออยากให้ประหัตเหมือนกันเพราะประหัตเขารู้สึกว่าคุณหน่อยเขาอะไรเงี้ยเอาเลขไปประกบเผื่อเขาไปประกบกันได้ไงเจ๊เนาะของเรากับของเนี่ยเขาอาจจะมี
จะ อืมใช่ใช่ ใช่ใช่
FC เพิ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีเอฟมีทั้งเขาก็ดูคุณกัญญาประกอบกันแหละเพราะว่าตอนนี้ก็มาแรงคุณกัญญาแล้วก็
ก็เลยเออ
ดูเจ้ามือก็ดูอยู่นะ เจ้าเขาก็ดูอยู่เยอะมากเลย
เหรอคะเหรอคะ มีนะคะมีคนโทรมาเหมือนกันแต่ว่า
มีเยอะมากเลย
เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาเราเจ๊เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
จุดประสงค์คืออะไรเราไม่รู้เนาะเจ๊เนาะ
ใช
เราก็เลยแต่แบบโอ้ยมันเป็นสูตรที่คิดเองมันก็เอาแน่นอนไม่ได้เราก็บอกอย่างเงี้ยเนาะ
่ ค่ะ
พูดอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้พูดอะไรมากเราก็รู้
เขาก็ดูไปประกอบกันนั่นแหละค่ะส่วนมากดูไปประกอบกันความน่าจะมา
น่ากลัวน่ากลัว
ตอนนี้กระแส3883มาแรงมาก อืมมาแรงมากว่า
อ่า บางคน
ให้
บางคนเขาก็เอาของเขาโทรไอ้สูตรของเขามาแลกกับเราเราก็บอกว่า
ใช่
สูตรใครสูตรมันเนาะความมั่นใจใครของใครของมันอ่ะ
ค่ะ
คุณให้มาฉันก็ไม่เอาของคุณหรอกเพราะฉันไม่รู้ว่าคุณทำสูตรแบบไหนก็ตอบเข้าไปอย่างนี้เลยนะเจ๊เพราะว่าเรามั่นใจของเราเราก็จะเล่นของเราดูของเราซื้อของเราอะไรอย่างเงี้ยเออเว้นแต่ว่า
อืม ใช่เรา ซื้อ
เว้นแต่ว่าอืม
เราทำขึ้นมาซื้อ อ่า
ค่ะใช่ไม่ใช่ทำเรา
ซื้อเอง
ทำขึ้นมาเพื่อจะซื้อ
ใช่ใช่
แหละเราก็เลยบอกว่าเออถ้า
แล้วก็มาแบ่งปันให้เจ๊แดงเจ๊แดงก็ซื้อตามทุกงวด
ก็ลองดูอะเนาะเจ๊เนาะแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
ความมั่นใจเดี๋ยวขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งอะเจ๊มันอาจจะ
เอา ค่ะ
ให้เราทำสองสูตรนี้ชนกันว่า เออสูตรใหม่สูตรเก่าเนี่ยมาปะทะกันแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
มันโอเคอ่ะมันโอเคตัวไหนมากกว่ากันอย่างเงี้ยเจ๊
ขอสักสองสูตรนั่นแหละเนาะ
ความมั่นใจว่า
เราก็จะได้วิเคราะห์เราก็จะได้ดูพิจารณาด้วย
ค่ะค่ะ
FC ก็จะได้พิจารณาด้วย
อ่า ใช่ใช่เจ๊แดงก็ช่วยพิจารณาด้วยกันแล้วกันว่าเออของเราตัวไหนมันควรมันดีค่ะ
อ่า ค่ะ ความน่าจะมา ตัวที่ชอบ
น่าจะเป็นไปได้
<laughs> ตัวที่ชอบตัวไม่ชอบก็บุญใครบุญมันเนาะ
<laughs> ตัวที่
<laughs> โชคใครโชคมัน
คนที่ชอบ นั่นที่ชอบใครชอบมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใครชอบศูนย์เล่นเลยค่ะเนี่ยเจ๊ไม่ผิดหรอกไม่ผิดเลยศูนย์เนี่ย
นะ นะนะค่ะค่ะ
ก็ แต่มันมั่นใจมากนะศูนย์ไม่รู้เป็นอะไรงวดเนี้ยมั่นใจสูง
อืมค่ะ
มั่นใจสูง
ค่ะค่ะ
มันมีไหมคะเจ๊ศูนย์มันจะพอมีเด็ดบ้างไหม
07 ยังไม่ได้ซื้อเลยซื้อแต่05
บางคนเขาดับ
06
บางคนดับด้วยนะคะ <laughs> บางคนเขาดับด้วยนะคะเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็ยังไม่รู้เจ้าอื่นเลย
ศูนย์เนี่ย อ่า
ดูแต่ของตัวเองนี่แหละ
บางคน
<laughs> ดูแต่สายงานตัวเองนี่แหละ <laughs> ไม่ได้มีเวลาดูที่อื่นเลยค่ะ
นั่นน่ะสิฮะบางบอกบางคนเขาก็บอกว่าศูนย์ดับนะเราก็บอกของเรามันไม่ดับอ่ะ
ค่ะ อืม
<laughs> เราก็เลยต้องเอาของเรานี่แหละ
อืม ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกัญญาเดี๋ยวจะปล่อยคลิปลงให้ FC ดูนะคะพิจารณา
ค่ะ ค่ะค่ะ โชคดีค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคุณกัญญาก็ให้แนวทางเรามาแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเป็นห่วงเป็นใยกันทุกผู้ทุกคนจิตตกค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงก็สิไปหาหมอก่อนมื้ออื่นไปมื้อนี้หมอบ่อยู่ มื้ออื่นสิไปใหม่จิตตกแล้วค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคน ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเนาะขอให้ถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สู้ๆไปด้วยกัน นะคะขอบคุณที่ให้กำลังใจเจ๊แดงขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาดูที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ เจ๊แดงก็ ความปรารถนาดีส่งไปให้เนาะค่ะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ